เพื่อนๆเรามาดูดับปักหลักและวิ่งดับของเลขท้ายสองตัวล่างนะอันนี้ลุงพันรวมไว้ในกระดาษใบเดียวเลยนะ จะได้ดูง่ายๆหน่อย อ่าเรามาดูปักหลักก่อนหลักสิบนะครับออกสามนะครับดับเป็นศูนย์ หลักหน่วยออกสองดับเป็นแปด หลักสิบออกสาม ดับเป็นหนึ่ง หลักหน่วยออกแปดอ่าดับเป็นศูนย์นะครับ ถ้ามาดูของวิ่งดับนะวิ่งดับเราเป็นเลขสี่ครับอันนี้มันออกสามสองครับอ่าเข้า วิ่งดับเป็นเก้ามันออกสามแปด เข้าไม่งงนะ ใครงงคอมเมนต์ถามได้เลย สูตรนะครับหลักสิบหนึ่งคูณหนึ่ง ได้หนึ่ง หนึ่งบวกหก ได้เจ็ด หลักหน่วยหนึ่งคูณหนึ่งได้หนึ่ง หนึ่งบวกหก <laughs> ได้เจ็ดเอ๊ะทำไมมันมีแต่หกเนี่ย วิ่งดับแปดคูณหนึ่ง ได้แปด แปดบวกหกได้สิบสี่เอาเลขสี่นะครับด้านหลัง โอเคสูตรดับก็จะง่ายหน่อยเพื่อนๆเพราะว่ามันหาสูตรง่ายนะครับ เข้าไม่เข้าก็อีกเรื่องหนึ่งนะคำเตือนเพื่อนๆอย่าลืมอ่านกันนะครับ เด่นปักหลักสองเลขของเลขท้ายสองตัวล่างนะครับ เรามาตรวจกันก่อนนะสาม สอง สาม แปด สาม แปดโอเคเข้าหนึ่ง สอง สามเข้าสามงวดแล้ว หลักสิบเจ็ดคูณหนึ่งได้เจ็ด แปดคูณสาม แปดเท่าไหร่แปดสามยี่สิบสี่ใช่ไหม เอาเจ็ดบวกสี่นะครับ เจ็ดบวกสี่ ได้หนึ่งนะครับ หนึ่ง บวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่ได้หก สอง หก หลักหน่วยเจ็ดคูณสี่ ยี่สิบแปด เอาเลขแปดนะ แปดบวกสี่ได้ สิบสอง สองบวกสี่ได้หก สอง หกโอ้ทำไมมันเลขเหมือนกันเลยสอง หก สอง หกนะครับ <laughs> อ่าสอง สอง สอง หก หก สอง หก หกอ่ะได้สี่ตัว หลักสิบมันจะมีสองเลขหลักหน่วยสองเลขใช่ไหมก็จะเท่ากับสองคูณสองเท่ากับ สี่เลขนะครับนี่ เด่นปักหลักสามเลข ของเลขท้ายสองตัวล่างนะ อ่า สาม สอง สาม แปด โอเค หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าสี่งวดนะครับ หลักสิบ เจ็ดคูณหนึ่ง ได้เจ็ด แปดคูณสาม ยี่สิบสี่ เอาเลขสี่นะ อันนี้เจ็ดบวกสี่ครับได้สิบเอ็ดนะครับเอาหนึ่งนะหนึ่งบวกหนึ่ง ได้สอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกหนึ่งได้ เจ็ด สอง หก เจ็ด หลักหน่วยเจ็ดคูณสี่ ยี่สิบแปดเอาแปดนะครับ แปดบวกสี่ ได้สิบสองครับสองบวกสี่ ได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้าเอาห้าครับ สอง หก ห้า สอง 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 หก สอง ห้า หก สอง หก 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 ห้า เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด ห้านะครับก็มันเป็นเด่นสามเลขนะหลักสิบมีสามเลขหลักหน่วยมีสามเลข สามคูณสามเท่ากับ เก้า เลขนะครับนี่พอดีเลยไหมหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า เด่นปักหลักห้าเลข ของเลขท้ายสองตัวล่างนะ สาม สอง สาม แปด เนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าสูตรเข้าห้างวดนะครับ ไม่รู้ว่างวดหน้าเข้าอีกหรือเปล่านะ คือมันคือสูตรมันมีหลุดแล้วก็มีเข้านะเพื่อนๆหลักสิบ เจ็ดคูณหนึ่ง ได้เจ็ด แปดคูณสามได้ยี่สิบสี่เอาเลขสี่นะครับ บวกกันเจ็ดบวกสี่ได้สิบเอ็ดเอาเลขหนึ่งครับ หนึ่งบวกหนึ่งได้สอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกหนึ่งได้เจ็ด เจ็ดบวกหกได้สิบสาม สามบวกแปดได้สิบเอ็ด สอง หก เจ็ด สาม หนึ่ง หลักหน่วยเจ็ดคูณสี่ ยี่สิบแปดเอาเลขแปด แปดบวกสี่ ได้สิบสอง สองบวกสี่ได้หก หกบวกเก้าได้สิบห้า ห้าบวกสี่ได้เก้า เก้าบวกเก้าได้ สิบแปดนะ สิบแปด สอง หก ห้า เก้า แปด โอ้เลขมันเยอะหน่อยนะ <laughs> มันเป็นเด่นเด่นห้าเลขไงหลักสิบมีห้าเลขหลักหน่วยมีห้าเลขครับมันก็เลยจะเยอะหน่อย แล้วเราก็จะมาทำ เป็นเลขท้ายสองตัวล่างได้อ่าห้าคูณห้าเท่ากับ ยี่สิบห้าเลขนะครับ สอง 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 หก สอง ห้า สอง เก้า สอง แปดต่อไปก็ เลขหกใช่ไหมหก สอง หก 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 ห้า หก เก้า หก แปด เจ็ด สอง เจ็ด หก เจ็ด ห้า เจ็ด เก้า เจ็ด แปด เลขสาม สาม สอง สาม หก สาม ห้า สาม เก้า สาม แปด เลขหนึ่ง หนึ่ง สอง หนึ่ง หก หนึ่ง ห้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้า สิบ สิบห้า ยี่สิบ ยี่สิบห้านะตรงพอนี้เลยนะยี่สิบห้า นะเพื่อนๆไม่งงนะ ใครงงถามได้เลยอันนี้เราก็อาจจะไปหาเลขดับมาตัดเพิ่มก็ได้นะครับเพราะว่าเลขมันเยอะนะตั้งยี่สิบห้าเลขเนี่ย